เป็นต้มยำทะเลน้ำแดงวันนี้ ไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกลงไป มีนี่ด้วย หอมเผาใส่ลงไป เกลือ ปลาชู เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน หม้อพุ่งแล้ว นี่เลย หมึกกุ้ง ลงไปเลย อันนี้เป็นต้มทะเล ต้มยำทะเลเห็ด พร้อมกันเลย ตั้งไว้อย่างนี้สักสามนาทีก็ขึ้นได้ เป็นต้มยำทะเลน้ำแดง กะว่าเห็ดสุกก็ขึ้นได้เลย อ่ะโรยนี่ไปหน่อย ชีฝรั่ง ตามด้วยใบกะเพรา อ่ะนี่กะเพราใส่เป็นต้นเลย โรยลงไปจะได้หอมอ่ะ ไปตอนนี้ก็เสิร์ฟได้ อ่ะพอ อ่ะเอาฟืนออก เสิร์ฟเลย เอาไว้นานเดี๋ยว กุ้ง หมึกเหนียว เราจะเสิร์ฟใส่หม้อนี้ก่อน เป็นต้มยำทะเลน้ำแดงทะเล อืม อืม อ่ะไปเทเลยเดี๋ยวยกกระทะเทเลย อ่ะเทเลย อ่ะนี่ ก็ เรียบร้อย นี่ อ่ะโรยนี้ไปตอนนี้ ต้มยำน้ำแดงทะเล หมึกกุ้งเห็ด นี่ ช่ำๆแบบนี้ไปตักเสิร์ฟเลย